สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาแนะนำนะคะ ครีมนะคะโลชั่นทาผิวนะ ที่คุณนะคะสามารถใช้ทำให้ผิวขาวขึ้นฟื้นฟูผิวนะคะ ปรับสภาพผิวผิวที่แห้งกร้านนะคะจะค่อยๆนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่มนะ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะ จะป้องกันแสงแดดได้ดีด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 290 บาทจากปกตินะคะ ราคา 390เดี๋ยวให้ดูนะนี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ถามว่าครีมทุกตัวที่นุ่นนำมาขายใช้เองไหมนะคะนุ่นใช้จริงทุกตัวนะคะ ถามว่าใช้แล้วจะขาวเลยไหมคุณต้องทาเป็นประจำนะคะ อย่างต่อเนื่องไม่มีครีมไหนนะคะ ที่ทาแล้วจะขาวเลยนะ คุณจะต้องพยายามนะคะทาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันขาวแบบขาวครั้งสองครั้งที่ทาเนี่ยมันอันตรายนะคะพวกนี้มันจะมีสารอันตรายอ่ะนุ่นให้ดูเห็นไหมมันจะชุ่มชื่นต่างกันนะคะนี่คือข้างที่ทาข้างที่ไม่ทานะคะ ก็ยังไงนุ่นฝากไว้ด้วยนะคะ กูต้าวิปครีม
สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick A Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีในเดือนมีนาคมนะคะ ของคุณคืออะไร วันนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงแบบ โดยรวมนะคะ อย่าไปจริงจังมากนะคะ เรามาดูกันว่าอะไรที่มันจะมีข่าวดีสำหรับคุณ นะคะ อันนี้คือไพ่ใบที่1นะคะ นี่ไพ่ใบที่2ใบที่3ใบที่4และ ใบที่5นะคะ นุ่นจะมีไพ่คุณเลือกทั้งหมด5ใบนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4และ ใบที่5นะคะ น่าจะเลือกได้แล้วแหละ เดี๋ยวนุ่นขอมาอ่านเฉลยเลยดีกว่านะคะ ข่าวดีในเดือนมีนาคมของคุณคืออะไร สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ นุ่น <laughs> ลืมหยิบไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ข่าวดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะ เดี๋ยวนุ่นขอเปิดไพ่ทีเดียวนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้9เหรียญ เห็นหรือเปล่าเอ่ย9เหรียญนะคะ4ถ้วย 1เหรียญ ขออีก1ใบ คิงถือดาบนะคะ ข่าวดีของคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ คุณนะคะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับ เรื่องการเงินนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายที่โสดอยู่นะจ๊ะคุณจะโชคดีมากๆนะคะคุณจะโดดเด่นเรื่องการเงินการงานคุณจะดีนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ คุณจะโดดเด่นมากและในเดือนมีนานี้นะคะคุณจะมีเสน่ห์มากๆนะคะใครเห็นใครหลงไหลใครเห็นใครชอบนะคะ หรือใครที่อกหักมานานแล้วเลิกกับแฟนนานแล้วยังไม่ได้เริ่มต้นความรักใหม่สักทีคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะมีโอกาสที่จะมีชายหนุ่มนะคะรูปงามมาดขรึม ใจร้อนนะคะ โผงผางนะอาจจะเป็นคนราศี ธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ เมถุนกุมตุล เนาะประมาณนี้นะน่าจะใช่นะคะเพราะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายแต่เด็ดขาดนะคะตรงไปตรงมามีอุดมการณ์นะคะคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือถ้าคุณจะทำเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะคะในเดือนมีนามันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้ถึงการที่แบบ มาเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือว่าความรักนะคุณจะเจอสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือคุณกำลังค้นหามันเนี่ยคุณจะได้คำตอบนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะข่าวดีของคุณก็คือคุณจะได้ทั้งเงินได้ทั้งความรักได้ทั้งทำธุรกิจใหม่นะคะอาจจะได้ทั้งหมดหรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ขอให้คุณนะคะมีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูดวงส่วนตัวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็ฝากครีมนะคะกูต้าวิตครีมด้วยนะคะ ฝากกูต้าวิตครีมนะคะราคา290 บาทจากราคาปกติ390นะคะถ้าตอนนี้นะคะนุ่นจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะเป็นเซตนะคะกูต้าวิตครีม2ขวดและเจลมะขามป้อม2ขวดนะคะในราคา500 บาทจากราคาปกติ918 บาทนะคะยังไงฝากด้วยนะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องอะไรในเดือนมีนาคมนะคะ คุณได้สามไม้เท้านะคะ คิงถือเหรียญ ควีนถือถ้วยนะคะ และอัศวินเหรียญ ข่าวดีของคุณนะคะที่คุณจะได้รับในเดือนมีนาคมนะ คุณจะได้ข่าวดีทางไกลนะคะ อาจจะมีการเดินทางไกล หรืออาจจะมีใครจากแดนไกลติดต่อมานะคะ อาจจะมีเงินนะคะมาจากชายหนุ่มรูปงาม หรือเงินอะไรที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ที่รอคอยมานานละมีโอกาสที่คุณจะได้นะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้รับความรักนะคะ จากคนที่คุณรอคอยด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่การเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะเก็บเงิน ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะเก็บเงินได้ หรือว่าจะมีเงินเข้ามาให้คุณนะคะ แต่ว่าต้องให้ระมัดระวังเรื่องการล่าช้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางล่าช้า หรืออะไรที่มันล่าช้าต่างๆ การเงินอะไรอย่างนี้นะคะ มีโอกาสที่ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยการเงินโดดเด่นมากนะคะ โดยเฉพาะเงินที่คุณแบบ ตกเบิกนะคะ หรือว่ารอมานานแล้วไม่ได้สักทีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ โดยเฉพาะจะมีผู้ชายนะคะ ที่จะนำเงินมาให้อาจจะเป็นลูกหนี้คุณ หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้างาน ใครก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนรักคุณด้วยนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครที่หันหลังให้คุณเนี่ยบอกเลยนะคะ คุณอาจจะพบรักใหม่นะ หรือถ้าคุณไม่ได้พบรักใหม่เนี่ย คุณอาจจะเริ่มรู้จักการรักตัวเองมากขึ้น น่าจะรู้จักว่า ถึงการดูแลตัวเองถึงการใส่ใจตัวเองนะคะ คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกถึง2คนเลยนะคะ ซึ่งใน2คนเนี่ยจะมีนิสัยคล้ายๆกันคือนิ่งๆเงียบๆช้าๆเอื่อยๆไม่ค่อยแสดงออกนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะซะด้วยนะ คุณอาจจะลำบากใจในการเลือกหน่อยนะคะ นี่ก็คือข่าวดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ มีความสุขสมหวังนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทางสแตมให้ด้วยนะ แล้วก็นะคะ ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากเซตครีมกูต้าวิตครีมด้วยนะคะ พร้อมกับเจลมะขามป้อมนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ1ชุดนะคะ จะมี4ขวดนะคะ ประกอบไปด้วยกูต้าวิตครีม2ขวด เจลมะขามป้อม2ขวดในราคาแค่500บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติ918บาทนะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่3นะคะ ข่าวดีในเดือนมีนาคมของคุณคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใบแรก Devil Devil King of Swords Four of Cups 9เหรียญ ข่าวดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ย โดดเด่นในเรื่องของสาวโสดหนุ่มโสดมากๆนะจ๊ะ หรือใครที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้นะ ขอเริ่มต้นความรักก่อนละกัน ใครที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจน เป็นการหลงลุงหลงไหลชั่วคราวไม่มีสถานะนะจ๊ะ เดือนนี้คุณจะมีสถานะ คุณจะมีคนให้ความชัดเจน หรือ ถ้าเขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ คุณจะตัด แล้วคุณก็จะเลือกอยู่คนเดียว มาโฟกัสเรื่องการทำงาน หาเงิน คุณจะดูเป็นคนมีเงินมีทองร่ำรวยมากนะคะ ในเดือนมีนานี้ คุณจะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะ แล้วคุณจะดูสวยหล่อแพงดูมีเสน่ห์มากนะคะ ดูมีออร่านะ ใครเห็นก็รู้สึกหลงไหล ใครเห็นก็รู้สึกชอบคุณนะคะ แล้วสำหรับใครเนี่ยที่อยากมีลูกมีโอกาสได้ลูกนะคะสำหรับคนที่แบบเฮ้ย อยากมีเกณฑ์ที่แบบเมื่อไหร่ฉันจะมีสามีเป็นตัวเป็นตนหรือว่าฉันแบบจะมีเรื่อง18บวกกับเขาสักทีคุณก็มีโอกาสที่จะได้นะคะแต่ให้ระมัดระวัง ความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ชั่วคราวนะคะในเรื่องของ ไม่จริงจังอันนี้ต้องระมัดระวังด้วย แต่ถ้าคุณกำลังที่ผ่านมาคุณเจอความรักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณจะได้รับความรักที่ชัดเจนขึ้นหรือว่าถ้าคุณเบื่อและไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้แล้วคุณอาจจะเลือกอยู่คนเดียวก็ได้นะ ในเดือนมีนาเนี้ยโดดเด่นมากๆนะคะคุณจะดูแบบ ทิ้งเรื่องเก่าๆที่มันเศร้าอะค่ะแล้วคุณจะหันมาโฟกัสในเรื่องของการงานและคุณจะรู้ช่องทางในการหาเงินด้วยการเงินคุณจะดีมากๆนะคะ อาจจะทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอางของสวยงามดีมากๆนะคะโดยเฉพาะปลายเดือนนะคะ นะมีเสน่ห์มากๆนะคะยังไงก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ รวยๆปังๆนะคะ ใครที่จะไป มี plan นะคะที่จะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะ ถ้าคุณไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติเนี่ยจะดึงดูดพลังงานที่ดีให้คุณนะ อาจจะเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ สวนกุหลาบได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่3รวยๆเฮงๆนะคะ สวยๆหล่อๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนุ่นจะแนบรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากครีมกูต้าวิตครีมกับเจลมะขามป้อมด้วยนะคะ ตอนนี้จะโปรโมชั่นอยู่นะคะ กูต้าวิตครีม2ขวด เจลมะขามป้อม2ขวดในราคาชุดแค่500บาทนะคะ จากปกติชุดละ918บาทนะคะ ใครที่อยากมีผิวขาวขึ้น กระจ่างใสนะคะ ฟื้นฟูผิวสามารถใช้2ตัวนี้ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อที่กองที่4นะคะ คุณจะโชคดีเรื่องอะไร คุณได้ Chariot Queen ถือถ้วย 3ไม้เท้า และ King ถือเหรียญ คุณจะโชคดีเรื่องอะไร คุณจะโชคดีจากการเดินทาง คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะคะ ถ้าใครอยากจะรอข่าวๆจากคนต่างประเทศคนแดนไกลอยู่นะคะ มีโอกาสจะได้ข่าวๆนะ แล้วก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครคุยกับคนต่างชาติอยู่ บอกเลยนะคะ ว่าคนที่คุณรอคอยกำลังจะมาหา หรือกำลังจะติดต่อกลับมานะคะ เน้นไปที่ความรักของคนไกลนะคะ เพราะว่ามันเป็นความการรอคอยเนาะ เหมือนคุณกำลังรอคอยใครสักคนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ญาตินะคะ หรือว่าคนรักนะ มีโอกาสที่จะได้ข่าวนะคะ รวมถึงการเงินที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้นะ แล้วก็ ใครที่รอความรักอยู่นะคะ จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ โดดเด่นมากโดยเฉพาะคนต่างชาติหรือว่ารักออนไลน์นะ แต่อาจจะมีนิสัยที่แตกต่างกันบ้างนะคะ หรือคุณอาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะหน่อย เพราะมีความแตกต่างกันเยอะนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกไม่หวือหวานะคะ แต่เป็นคนที่มั่นคงนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุดินได้นะคะ เป็นคนเฉยๆนะคะ เป็นคนเย็นชานะคะ แล้วอาจจะเป็นคนธาตุน้ำได้นะคะ แล้วก็ธาตุไฟเนาะ มีธาตุลมด้วย เป็นได้ทุกธาตุเลยนะคะ แต่ว่าโดดเด่นที่คนไกลเป็นหลักนะจ๊ะ ก็ข่าวดีของคุณเนี่ย คุณจะได้ เรื่องของการเงินแหละ การเงินจากแดนไกล การเดินทางจากคนไกล ความรักจากคนไกลนะคะ เน้นที่คนไกลเป็นหลักนะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่4เนี่ย สมหวังทุกสิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินนะคะใครมีแฟนออนไลน์ขอให้ รักยั่งยืนใครมีแฟนที่อยู่ต่างประเทศขอให้ได้เจอกันไวๆนะคะขอให้เป็นความรักที่ดีนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากนะคะกูต้าวิตครีมกับเจลมะขามป้อมนะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะกูต้าวิตครีม2ขวดเจลมะขามป้อม2ขวดในราคาแค่500บาทเท่านั้นนะคะจากปกติราคาอยู่ที่918บาทนะคะ เราไม่ขายเราขายแค่500แล้วผิวคุณจะใสขึ้นขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะฟื้นฟูผิวด้วยนะจ๊ะยังไงฝากด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อที่กองที่5นะคะกองสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าในเดือนมีนาคุณจะโชคดีเรื่องอะไรนะจ๊ะ คุณได้ Nine of Cups ว้าว10เหรียญ3ถ้วย และ7ถ้วยนะคะ สิ่งที่จะโชคดีเนี่ยจะมีบุรุมรูปงามนะคะเดินทางมาหาคุณพร้อมกับการเงินหรือคุณจะมีโชคจากการเงินนะคะค่อนข้างที่จะดีนะ อาจจะมีงานเฉลิมฉลองนะคะใครที่วางแผนจะแต่งงานมีเกณฑ์จะได้แต่งงานหรืออาจจะมีงานสังสรรค์หรือคุณอาจจะพบรักในงานสังสรรค์ก็ได้หรือเพื่อนคุณเนี่ยแหละจะติดต่อนำพาความรักนำพาเงินมาให้คุณนะคะอะไรที่คุณเคยจินตนาการนะคะอาจจะเป็นจริงมากขึ้นหรือคุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับ ชีวิตของคุณก็ได้นะคะคุณอาจจะวางแผนเกี่ยวกับความฝันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะหรือช่วงนี้คุณจะฝันแม่นนะคะฝันอะไรมักจะได้เงินฝันอะไรมักจะได้ความสุขนะคะถ้าคนโสดนะคะคนที่คุณเล็งๆคนที่ตรงสเปคคุณเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะคว้าหัวใจเขามาได้นะคะ มีโอกาสที่เขาจะหันมาสนใจคุณนะคะหรือคุณมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามามีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดนะคะ ได้เป็นเรื่องน่ายินดีทั้งเดือนนะคะดวงคุณเด่นมากในเดือนมีนานี้นะคะจะมีความสุขมากๆแฮปปี้สุดๆนะคะ ไม่มีเงินขาดมือนะคะ มีแต่เงินเข้ามาให้คุณนะคะ ได้ใช้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้น ที่คุณจินตนาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้คุณคิดในแง่ดีนะคะ แล้วสิ่งดีๆ คุณจะได้ตามที่คุณคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องการงานหรือว่าเรื่องการเงินนะ คุณโดดเด่นมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่5เนี่ย คุณอาจจะ หาเวลาว่างนะคะ ไป ยืนกลางแดดไม่ใช่นะคะ ยืนรับลมนะคะ รับธรรมชาตินะคะ หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของแบบ ผ่อนคลายอ่ะถ้าคุณเจออะไรที่หนักๆมานะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับการผ่อนคลายและชีวิตคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะ คุณจะเป็นช่วงเวลาแห่งแฮปปี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่5เนี่ย มีความสุขสมหวังนะคะ มีความสุขในชีวิตทุกๆอย่างจงประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ลูกดวงนะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัวกับนุ่นนะคะ รายละเอียดในการดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ที่สำคัญนะคะ นุ่นฝากกูต้าวิตครีมนะคะ กับเจลมะขามป้อมไว้ด้วยนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่ขาวใสจุดหมองคล้ำ หรือผิวแห้งเสียนะคะและจักแร้ดำนะคะขาหนีบนะคะ ใช้ 2 ตัวนี้นะคะช่วยคุณได้นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่กูต้าวิตครีมนะคะ 1 ขวดราคาที่ 290 บาท แต่ถ้าคุณอยากได้เป็นเซตนะคะ กูต้าวิตครีม 2 ขวด พร้อมเจลมะขามป้อม 2 ขวดนะคะ ในราคาแค่ 500 บาท จากปกติ 918 บาทนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย